เฮ้ยเหนื่อยจังเลยเพิ่งไปฆ่าคนมาขอไปดูทีวีสักหน่อยดีกว่าแล้วอีกะหรี่นี่มันใครเนี่ยฮะดูแต่งตัวสิโถ่เอ้ยเมียน้อยข้านี่เองช่างมัน เปิดทีวีสักหน่อย
สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นะครับกลับมาว่ากันต่อนะครับท่านผู้ชมครับความคืบหน้าเหตุคาร์บอมที่เซ็นทรัลเฟสติวัลที่สมุย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่เหรอ ขอฟังอีกสักรอบได้ไหม
เซ็นทรัลเฟสติวัลที่สมุย
ฮะ มันมีจริงเหรอวะเกาะสมอยเนี่ย ผมนี่ยืนขึ้นเลยต้องไปหาสักหน่อยแล้ว ถามใครดี ขอถามอีหลีนี่ก่อน เฮ้ย รู้จักเกาะสมอยป่ะ ก็มันอยู่นี่ไงคะอยู่ไหนอะเนี่ยวางขาหนูนั่นมันหมอย งั้นต้องออกไปหาครับ แน่นอน ไป ถามคนข้างทางสิ เอ้ยน้องสาวรู้จักสมอยไหมน้อง สมอยบ้านแกดิเขามีแต่สมุยหึสมุยเหรอ อย่ามาเถียงพี่สรยุทธ์เฮ้ยอืม เถียงพี่สรยุทธ์เถียงพี่สรยุทธ์เหรอเถียงพี่สรยุทธ์ใช่ไหม น้องสาว น้องสาวเมินกัวเฮ้ยเมินกัว เมินกัวเมินกัว ฮะให้มันรู้ซะบ้าง ถามให้ตอบ ผมแล้วว่า เกาะสมอยน่าจะเป็นเกาะดังนั้นมันต้องอยู่แถวแถวทะเลเฮ้ยไอ้น้อง ใครน้องมึงกูไม่มีพี่อ้าว พูดอย่างนี้งั้นขอถามหน่อย เอาเฮ้ยไอ้เชี่ย อือหือ อือหืออือหือ โอ้ยจะปั๊บอือหือเอาใช่ไหมฮะฮะ ฮะ ตำรวจเหรอ ตามกูมาให้ทันสิหลบไป บางทีเกาะสมุยมันอาจจะอยู่แถวนี้ก็เป็นได้ ผมเริ่มรู้แล้วว่าการที่จะหาเกาะเกาะหนึ่งมันต้องนั่งเรือไป เราไม่ควรจะขับรถลงน้ำแบบนั้นเลยงั้นเราไปกันเถอะครับ เฮ้ยนั่นเรือไปถามเขาหน่อยดีกว่า โอ๊ย ฉลาม ฉลามไม่ ฉลาม โอ้ ฉลาม เอออย่าแดกกูกูแค่มาหาเกาะสมอย กูไม่ไปถามใครแล้ว หรือเกาะสมอยจะเป็นเกาะเกาะนี้ ต้องลองไปถามใครสักคน เฮ้ย เฮ้ย ที่นี่ใช่เกาะสมอยหรือเปล่า เกาะสมอยบ้านป้ามึงอ่ะ นี่มันเกาะเสม็ดเสร็จทุกราย เสร็จทุกราย เออทำไมต้องด่าฮึผักฮึทำไมต้องด่าทำไมต้องด่าทำไมต้องด่า อือ อืออือไอคนไม่มีน้ำใจกัน แค่แค่นี้ก็บอกไม่ได้ว่าเกาะสมอยอยู่ที่ไหน ให้มันรู้ซะบ้างว่าข้าเป็นใคร อุ้ยตำรวจ ข้าไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยตำรวจ ตำรวจ ผมไม่ได้ทำอะไรผิด มันไม่ตอบผม เฮ้ย เจอเรือกลางทางเว้ย ป้าถามอะไร ป้าพองมึง อ้าว ไม่ใช่ป้าก็ไม่บอก เอานิ้วกลางไปเลย ฮะ มันหลอกลวง ข้อหาหลอกลวงนะไอ้ เดี๋ยวมึงจะขับไปไหน เอ้ย อ้าว ลง ลงน้ำกันหมด อ้าว ว่ายหนี ว่ายหนีไปไหนเหรอ ฮะ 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 อ้าว ไปได้ไหม อืม ยังไปได้ ข้ามันเซียนขนาดไหน ฆ่าคนมาเป็นร้อยเป็นพัน ทั้งบนบก บนน้ำ บนอากาศ บนเครื่องบิน บนอวกาศ นอกอวกาศ นอกโลก นอกจักรวาล เยอะไปไหม ยังไปต่อได้ ไปได้หรือเปล่า ไปได้สิ ไปได้ เขายังไปได้ ฮึก็ข้าบอกแล้วไง ว่าข้า ระดับไหนแล้ว ข้ามาทุกอย่าง พอไม่ต้องเล่าแล้ว เฮ้ย นั่นหรือเปล่า เป้าหมายของเราคือที่นั่นหรือเปล่า ข้าต้องลองข้ามไปสักหน่อยแล้ว ต้องเป็นที่นี่แน่ๆเกาะสมอย เพราะมันเป็นวี วีเกี่ยวอะไรงั้นเหรอ <laughs> ลองดูหว่างขาของคุณผู้หญิงสิครับ มันเป็นวีหรือเปล่า โอ้ เราถึงที่เขาตั้งแคมป์กันพอดี งั้นเราขอไปถามกันสักหน่อยว่า มีหรือเปล่า เฮ้ย ขอถามอะไรหน่อย เอ้ย จะไปไหน หยุด ขอถามอะไรหน่อย อุ๊ย ใครยิงวะ เอ้า ตายซะแล้วเหรอ ซ้ำอีกแล้วเหรอ ชิบหายแล้ว ตำรวจตามล่าอีกแล้ว งั้นข้าก็ต้องขอหนีก่อนละ ไม่อยากมีปัญหากับตำรวจนะนะ ไอ้ตำรวจหน้าโง่ ข้าอยู่ตรงนี้ก็ยังไม่เห็น เจ้าแค่อย่าเดินมาก็พอ ทำไมเจ้าถึงเดินมาล่ะตำรวจ อ่า แล้วมันก็ไป ไอ้โง่ตำรวจ เฮ้ย มันมาทำอะไร เฮ้ย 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 ไม่ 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 ข้า สุดท้ายข้าก็ไปไม่รอด เฮ้ย เอ้ย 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 อีป้า ขอระบายอารมณ์หน่อยได้ไหมเล่า และข้าก็ได้กลับมาแล้ว นายขอถามหน่อยสิว่าที่นี่คือเกาะสมอยหรือเปล่า หยุด เฮ้ย ตอบมา ตายอีกแล้วเหรอ จะมีใครบ้างไหมที่มันไม่ตายในนัดเดียว เฮ้ย นั่นไงคนนั้น จะไปไหน เจ้าคือคำตอบสุดท้ายของข้า มึงมีปืนด้วยเหรอ นี่มึงมีปืนแล้วมึงยังจะมาตายอีกเหรอ ฮะ เจ้า เจ้าบอกข้ามาสิ เฮ้ย บอกมา บอกข้ามา
Screw your sorry ass.
ไม่บอกเหรอ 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 เออ โอ้ โอ้ สมอยบ้านป้ามึงอ่ะ มึงไปดูคลิปให้จบก่อนไป แล้วมึงค่อยมาหาเรื่องคนน่ะ ฮะ อะไรนะ เออ หลังจากที่ได้รู้ความจริง ผมคิดว่าผมต้องกลับไปดูคลิปคลิปนั้นใหม่อีกทีนึง เฮ้ย รถไฟ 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 รถไฟจะไปไหนขอไปด้วย โอ้เย่ เยี่ยมไปเลย รถไฟพาข้ากลับบ้านด้วยนะ และข้าจะเป็นพระคุณมาก อ้าว หวัดดีคนขับ ขอทักทายหน่อยแล้วกัน ถ้าข้ายิงมือเจ้า เจ้าจะตายหรือไม่ ฮะ ไม่ตายสินะ ก็ยังไม่ตายสินะ ตายหรือยังล่ะ ทำไมเจ้าตายล่ะแค่ยิงมือเอง ชิบหายแล้วใครขับเนี่ยเออลง เออ เออ ข้าเริ่มรู้สึกว่ามันเป็นการกระทำที่โง่มาก ดังนั้นข้าควรจะรีบกลับบ้านสักที ฮะ ถึงบ้านเราสักที แล้วอีลีนั่นหายไปไหนแล้ว อ้าว อีลีทำไมมานอนตรงนี้ล่ะ นี่มันที่ของข้านะ ช่างหัวมันไป
เรื่องเล่าสาธิตนะครับกลับมาว่ากันต่อนะครับท่านผู้ชมครับความคืบหน้าเหตุคาร์บอมที่เซ็นทรัลเฟสติวัลที่สมุยอ่าที่เกาะสมุยจังหวัด
ค่ะ สมุยค่ะ
แล้วทำไมใบไม่บอกให้เร็วกว่านี้วะ แล้วทั้งหมดที่กูทำมาเนี่ย เพื่ออะไร เฮ้ย โมโห โมโหเว้ย เออ เออ ออกไปไหนฮะ อีหนู อีหนู อีหนูจะไปไหน อีหนู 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 ฝากไปบอกด้วยนะ ฝากไปบอกสรยุทธ์ด้วย ฝากบอกสรยุทธ์ด้วยนะพวกมึงนะฮะ ฮะ ฝากไปบอกสรยุทธ์ด้วย ฝากไปบอกสรยุทธ์ด้วยนะ ไอ้หมาโง่ ฝากไปบอกสรยุทธ์ด้วยนะทุกท่าน ว่าอย่าพูดผิดอีก เห็นไหม คนบริสุทธิ์ต้องตายไปกี่ร้อยกี่พันคน แล้วต้องทำให้ผมเป็นตาดำขนาดนี้ ฮะ เอาไว้คราวหลังแล้วจะมา ทำให้ดูอีก เฮ้อ เฮ้อ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยล่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ไม่งั้นคุณจะโดน เหมือนที่มึงโดน ไอ้กล้องวงจรปิด ขอลาไปก่อน ท่านผู้ชมทุกท่าน แล้วฝากบอกใบด้วยนะ ไว้ทักให้มันเร็วกว่านี้หน่อย ถ้าทักเร็วกว่านี้ เรื่องก็คงไม่เกิดแบบนี้หรอก ลาไปก่อน สวัสดีครับ